เขาคงเลือกแหละว่าควรจะตอบกระทู้ไหน และวันนี้น่าจะทำทีว่าเป็นการแสดงบทบาท
อ่า อืม
ว่าไม่ได้ทิ้งสภานะ
ก็มาตอบแล้วนี่คะ
ก็ตอบนะ แต่เลือกตอบว่าจะตอบของใคร
อืม
รวมไทยสร้างชาติ
ตอบของอัครเดช
ซึ่งเป็น
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
ใช่ครับ
นะอัครเดชซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการด้วยนะครับ
อ่า วงพิทักษ์โรจน์
ระดับนั้นแต่คำถามก็ดูชงหวานกันเหลือเกิน
หวานเจี๊ยบ
ถามเฉยๆไม่
ฉีดอินซูลินแทบไม่ทัน
ได้มีเนื้อหาอะไรมากมาย ถามเฉยๆว่าเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะจัดการยังไง
อืม
เป็นแค่คำถามเนี้ย
ถามเพื่อให้
ถามสั้นๆก็ได้
<coughs> ถามเพื่อให้อุ๊งอิ๊งแถลงไง
แล้วก็แถลงว่าอันนู้นอันนี้ ซึ่งสุดท้ายนายกก็อ่านโพยเหมือนเดิม
ใช่
อ่านใน iPad อ่านไปเรื่อยๆนู่นนี่นั่นทั้งหลายใช่ไหมฮะแล้วก็สุดท้ายก็มาปิดด้วยประโยคที่พูดแล้วแบบรู้สึกว่าชกเข้ามุมก็คือ
แทนที่จะเล่า อืม อืม
อะไรนะไม่จบไม่เลิก
ไม่จบไม่เลิกค่ะ ไม่จบไม่เลิก
อะไรอย่างเนี้ยนะ
อืม
ตามมาด้วยเสียงปรบมือของบรรดาสสพรรคร่วมรัฐบาลคือเพื่อไทย
ไม่ใช่แค่เสียงปรบมือนะ ยกมือถือขึ้นมาถ่ายนายกกันใหญ่เลยตื่นเต้นว่านายกเข้าสภาเว้ยนายกตอบกระทู้เว้ยมันจะตอบโง่หรือตอบฉลาดวะเนี่ยมันจะอ่าน
ถ่ายรูปโอ้ยด้วยความตื่นเต้น <laughs>
iPad หรือเปล่าวะ
มันน่าตื่นเต้นจริงเหรอหรือมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ
ถ่ายกันไว้ใหญ่เลยอ่ะ